เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมีคนสอบถามว่าคนพี่มงคลสอบถามมานะครับผมเหรียญนี้น่าสนใจไหมถือยาว Ever Ethereum คือโดยสัตว์จริงนะสำหรับผมผมมองว่าอะไรที่มัน hold แล้วได้ Ethereum เนี่ย มันดูไม่ make sense เลย อย่างที่ผมพูดนะมันไม่ make sense นะผม แล้วก็ audit ที่ผ่าน audit จะไม่ผ่านนะสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ผ่าน static audit ไม่ผ่านอะไรนะครับ แล้วโดยประมาณที่มันมาดูอ่ะก็คือแบบเขาแค่บอกว่าให้เราเก็บไอตัวEver Ethereum นะคุณจะได้Ethereum ซึ่งคุณจะเก็บ200,000 เหรียญ minimum ขั้นต่ำนะครับผมคุณถึงจะได้reward กลับไป 10% นะซึ่ง 10% ของ 200,000 ก็เท่ากับ เดี๋ยวนะ หาก่อน 0.0051 แล้ว 10% ของ 200,000 ถ้าเป็น Ethereum หาร 10% คูณ 100เฮ้ยเดี๋ยวนะหา100คูณ10ปะวะ เบอร์ละ error ละตอนนี้ มีอาการ error เล็กๆนะครับผมเดี๋ยวนะต้องคูณใส่ถูกแล้ว ฮะหน่วย10ร้อย20,000มันเป็นไปได้อะมันเป็นไปไม่ได้นะ Ethereum ปัจจุบันนี้ราคา มัน แสนกว่าบาทนะครับ คือถ้า โฮไว้เนี่ยแล้วได้ตัวเนี้ยผมว่านะ เป็นไปได้หน่อยแต่อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับผม มองยังไงมองมุมไหนก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ลักษณะที่ ควรค่าแก่การมองนะครับ คือโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่อันนี้กำลังตรวจสอบโปรเจกต์อยู่นะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปว่าโปรเจกต์นี้มันจะ มีความนับหน้าถือตาขนาดไหนนะในอนาคตนะแต่มองไงก็มองชัดอะว่า ดูไม่ค่อย work นะมีคนติดตามอยู่ประมาณแบบ9,000 กว่าคนนะครับผม คือไม่ได้บอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แย่นะเพราะว่าผมมองทุกโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่กลางๆนะถ้าเป็นโปรเจกต์ไหนที่มันแย่ดูแย่จริงๆดูแย่แบบประสบเลยนะผมก็จะบอกนะว่ามันแย่จริงๆนะครับผม แต่พอเข้าไปดูในไอตัวเนี้ย Token Sniffer เนี่ย มันก็ให้ rate ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะสำหรับไอตัวนี้แล้วก็มีคนที่บอกส่ง report ไปนะคือ pump and dump นะแล้วก็มีแบบ ความเคลือบแคลงสงสัยในโซเชียลมีเดียของเขานะครับผมคือแบบไม่ได้มีรายละเอียดเยอะขนาดนั้นที่ทำให้เราไปดูได้ว่าตกลงเขาทำอะไรบ้างนะคือ Twitter เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้บอกอะไรเยอะขนาดนั้นนะ สำหรับ Liquidity ที่มันไม่ผ่านก็คือมัน burn กับล็อกไปแล้วเนี่ยมากกว่า 95% ไอ้ที่บอกมากกว่า 95% เราอาจจะพูดอย่างเต็มปากไม่ได้นะผมลองเข้าไปดูในไอ้ตัว BSC เนี่ยมัน burn ไป 50% ก็จริงนะครับผมแต่ส่วนที่มันล็อกไว้เนี่ยมันอาจจะมีเยอะกว่านั้นนะ Liquidity Lock ของเขาเขาบอกว่าถึง 95% เลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วถ้ามองว่าตัวนี้เป็นตัวที่จะช่วยเหลือ ความทุกข์ยาก แร้นแค้นนะครับผมก็ อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ คุณอาจจะชอบนะครับแต่ คือตอนนี้ทวิตเตอร์มันแค่บอกว่าปัจจุบันนี้นะพวกเรา list ในCoinbase แล้วเขา list ในCrypto แล้ว อันนี้visit กับโหวตนะยังไม่ได้นี่นะครับผม คุณสามารถที่จะซื้อมันได้นะครับผมแต่คุณจะซื้อจริงนะ คือผมมองแล้วอ่ะ มันดูไม่คุ้มค่านะครับผมสำหรับการที่จะซื้อตัวนี้นะ เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ว่าคุณว่าคุณจะซื้อก็ได้นะครับผมเพราะ Charity เขาก็ค่อนข้างดีนะถ้าไม่ได้บอกว่า เก็บ Ever Ethereum จะได้ Ethereum อ่ะ ผม จะซื้อนะแต่พอมันพูดอย่างเงี้ยแล้วออกคุณจะได้ Ethereum อัตโนมัติเนี่ย มันดูไม่ใช่อ่ะ อย่างที่ผมพูดครับมันดูไม่ใช่จริงๆนะครับผม ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผมว่าเฮ้ยความเป็นจริงมันคุ้มขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าที่แบบว่าคุณเก็บEver Ethereum มานะครับผมแล้วคุณจะได้ Ethereum กลับไปนะ ซึ่งความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับผมในราคาส่วนต่างที่ต่างกันขนาดนี้นะไม่มีทางหรอกที่คุณจะได้ Ethereum กลับไปง่ายๆนะ
And I'm
อาจจะได้ถ้าได้กลับจริงๆอาจจะได้แบบ 0.000001 อะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ค่อยคุ้มค่านะครับผมไปมองเหรียญอื่นก็ได้นะครับแต่ ผมก็พูดเสมอนะครับผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับผมสมมุติว่าคุณซื้อไปเนี่ย เกิดมันเหรียญมันขึ้นมาเนี่ยก็คุณก็อาจจะได้ถูกไหมครับผมแต่มองในมุมมองไหนก็ตามนะ ไม่ work นะครับผมความเสี่ยงสูงพอสมควรนะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เสี่ยงสูงขนาดนั้นคุณก็ลอง จัดการไปก็ได้นะครับผมอย่างน้อยที่สุดผมก็พยายามเช็คดูเท่าที่เช็คได้นะครับผมว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับผมโดยประมาณคร่าวๆนะ แล้วโปรเจกต์ของเขาที่บอกว่าเฮ้ย เก็บตัวนี้จะได้ตัวนั้นเนี่ย มัน ไม่ make sense นะครับผม Ethereum ตอนนี้ราคา 4,000 ดอลลาร์นะครับตัวนี้ราคา 0. ใช่ฮะ 0. มันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะ make sense นะครับผมอันนี้น่าจะเข้าใจกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับผมป้อมนะครับผม